ผมเจอไม่ได้เลยเจอแล้วก็ต้องซื้อเพราะว่าชอบเป็นส่วนตัวนะครับก็ เป็นเหรียญประวัติศาสตร์นะครั้งหนึ่งเราเกิดไม่ทันเนาะ บางอย่างก็ขายบางอย่างก็ไม่ขายอ่ะต้องใช้คำว่าอย่างนี้ เราก็ไม่ได้ขายทุกอันนะ เพราะผมมีความรู้สึกว่า มันทรงคุณค่านะน่าสะสมเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นพระที่มีอายุเยอะ คือจริงๆแล้วมันก็คือเหรียญที่บันทึกประวัติศาสตร์ของ ราชวงศ์นะหรือว่าประวัติศาสตร์ของประเทศเราอะนะ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โหวันนี้เดี๋ยวเราเริ่มจัดแล้วนี่ เริ่มจัด ตอนแรกก็ จะว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์อย่างเดียว ตอนนี้คงไม่ได้ละ เดี๋ยวฝั่งหนึ่งจะเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้โชว์แล้วฝั่งหนึ่งจะไว้ แบ่งปันได้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวก็ดูกันกำลังเรียงเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญหมุนเวียน เหรียญตราแผ่นดินเป็นเหรียญที่ ใช้ในสมัยรัชกาลที่5เป็นเหรียญเนี่ย เนี่ยจัดแสดงเงี้ย เคยเห็นไหมล่ะ แบบนี้เนี่ยได้จัดแสดงนี่เป็นเหรียญแทบ เป็นเหรียญแทบจัดแสดงนะ ว่าให้เด็กๆดูว่าเฮ้ยนี่เหรียญ เหรียญอะไรเนี่ยบรมราชาภิเษกนี่นะ เห็นปะบรมราชาภิเษก2493เห็นนะ ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยเห็นไหม ผมเจอไม่ได้เลยเจอแล้วก็ต้องซื้อเพราะว่าชอบเป็นส่วนตัวนะครับก็ เป็นเหรียญประวัติศาสตร์นะครั้งหนึ่งเราเกิดไม่ทันเนาะ เราจะทำยังไงให้ เราได้สัมผัสกลิ่นอายในตอนนั้น แสดงพิธีตอนนั้นต้องยิ่งใหญ่มากนะครับ FC หลายๆท่านที่ดูอยู่เนี่ยผมว่าทันนะครับผมว่าท่านเกิดทันนะถ้าท่านเกิดทันมาคอมเมนต์เราหน่อยว่า นะตอนนั้นเป็นไงหรือว่าท่านได้รับการ เล่าขานจากปู่ย่าตายายอะไรเงี้ย เนี่ยแล้วผมก็ ไปหามานะครับไปหา มาให้เพื่อนๆสมาชิกเนี่ย ได้ชมได้ดูเห็นไหม ผมก็จะ สะสมเงี้ยแล้วผมก็จะเนี่ยคือเราก็มาทำพิพิธภัณฑ์เรียนรู้เป็นอัตลักษณ์ในอดีตว่าเฮ้ยเนี่ยสมัยนั้นเขาบรมราชาภิเษกเนี่ยเขามีจัดพิธีแบบระดับประเทศนะ เวลาเราไปเจอบ้านแบบ เจ้านาย ที่เขาแบบ เป็นข้าราชการอะไรเนี่ยก็จะมีเหรียญพวกนี้ติดแถบ เฮ้ยอันนี้เหรียญประวัติศาสตร์เหมือนกันนะอันนี้เป็นเหรียญสงครามพระราชทานผู้ไปสงครามเวียดนามนี่2510นะครับด้านหน้าก็เป็นพระปรมาภิไธยย่อนะครับในหลวงรัชกาลที่9ภาษาเซียนเนี่ยเหรียญแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญดื้อ เป็นเหรียญที่สมัยก่อนเวลาเขาไปรบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาจะได้รับพระราชทานนี่ไงมีเห็นไหมเนี่ยที่เขาติดเนี่ยติดในเครื่องแบบอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้รับพระราชทานเนี่ยเราไปติดไม่ได้นะ เราติดไม่ได้แต่เราสะสมได้ เราสะสมได้ นี่เหรียญเขาบอกว่าเหรียญนี้สร้าง300เหรียญ เป็นเหรียญ สังคีตะมงคลเป็นเหรียญเขาเรียกว่าอะไรภาษาเซียนเขาเรียกเหรียญโน้ตเหรียญตัวโน้ต
อ๋อ
เหรียญดนตรี
สายดนตรี
ท่านก็เป็นเหรียญเนี่ยเห็นไหม เนี่ยด้านหนึ่งเป็นอย่างนี้ เดี๋ยววางหลายๆด้านเดี๋ยวหลายๆมุมนะเป็นเหรียญแบบเดียวกัน นี่เป็นตัวโน้ตนี่นะ เจอผมก็ซื้อนะเขาว่าสั่งทำแค่300เหรียญ ผมก็เจอไม่ได้เลยเจอก็ชอบนะเหรียญเนี่ยเหรียญตัวโน้ต อันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับปี39รอบของราช50ปี เหรียญเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาสมัยมงคลพระราชพิธีกาญจนาภิเษกพุทธศักราช2539กองกษาปณ์กรมธนารักษ์ สมัยก่อนไปซื้อได้เลยมั้งอันนี้น่าจะเป็นซื้อได้เลยซื้อเป็นที่ระลึกเก็บไว้ได้เดี๋ยวเราเอาเหรียญใหม่กับเหรียญเก่าแยกกันดีกว่าเหรียญอันนี้เหรียญใหม่ เหรียญใหม่เราก็จะไว้ฝั่งนี้นะเหรียญใหม่ก็สวยงามนะครับอันนี้ก็ใครชอบก็แบ่งได้นะไม่แพง เนี่ยข้าราชการทหารตำรวจเดี๋ยวเขาจะห้อยเหรียญนี้ ไว้หน้าอกเขารับพระราชทานไงพระราชทานจากสมเด็จย่าบ้าง พระราชทานจากในหลวงร.9เขาบอกเหรียญนี้นี่ต้องบอกก่อนว่า พิธีมีพิธีปลุกเสกวัดพระแก้วนะ เชิญพระเกจิมาปลุกเสกแล้วก็ปลุกเสกที่วัดพระแก้ว มีพระเกจิอาจารย์หลายๆองค์นะครับที่ เป็นอาจารย์ของ ท่านนะเขาก็มา เหมือนปลุกเสกให้นะ เวลาผมไปเอาพระไปให้ผู้ใหญ่หรือว่าอะไรผมก็จะเอาเหรียญแบบนี้ไปให้เขาเพราะผมมีความรู้สึกว่า มันทรงคุณค่านะนี่อันนี้เขาเรียกเหรียญ พระราชทานเป็นที่ระลึกนะสมัยก่อนใครไปขอพระราชทานน้ำสังอ่ะท่านจะแจกเหรียญนี้
อ๋อครับ
บ่าวสาวเขาจะแจกคู่กัน เนี่ยเหรียญนี้เขาเรียกเหรียญแต่งงาน นี่อันนี้เขาเรียกเหรียญลาลุจินี่ นี่อันนี้ก็เป็นเหรียญ ประพาสอเมริกาก็มีนะ นี่ทรงนี้เหรียญลึกนี่ เหรียญประพาสอเมริกา ก็คือ มีบล็อกนอกบล็อกในเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญย่อแต่เหรียญย่อก็หายาก มีงานอะไรเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะใส่เหรียญใหญ่ๆนะครับแล้วก็ใส่ชุดเนี่ยมันก็จะดูเถอะทะเหรียญใหญ่ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญย่อนะ เหรียญย่อก็จะเป็นแบบ ให้สุภาพสตรีนะ Lady and Gentleman ผมเองผมเคยได้เหรียญ พระราชทานนะเคยได้เครื่องราชนะเครื่องราชยพรตอนที่ผมไป ช่วย13หมูป่า ตอนนั้นผมได้เหรียญพระราชทานของ เหรียญทองนะดุเรกคุณาภรณ์เหรียญทองนะครับจากในหลวงร.10นะ นี่อันนี้เหรียญครองราช25 ปีนะถ้าผมจำไม่ผิด จะเป็นเหรียญที่ระลึกของเราจะมีพู่แบบ2แบบมีพู่แบบโบกับพู่แบบแถบ ทุกวันนี้ก็ซื้ออยู่นะใครมีก็เอามาได้นะ ก็ราคาก็ว่ากันไปนะครับก็ ซื้อตามราคาณปัจจุบันนะครับ ถูกบ้างแพงบ้างอะไรก็ว่ากันไปเนาะ นี่เป็นเหรียญ นี่ทองคำหมดเลยเนี่ยอันนี้ แต่เครื่องราชบางชนิดเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเขาต้องส่งคืนนะ สวยผมชอบนะเหรียญโหโรงกษาปณ์ออกแบบนะ ออกแบบได้แบบไม่แพ้ฝรั่ง ต่อไปนี่มา วันนี้เก่าอันนี้ร6นี่เครื่องราชร6สมัยร6เนี่ยมีเหรียญราชจิเล็กนี่ก็เป็นเหรียญที่ออกแบบสวยออกแบบยุคเดียวกันอันนี้เป็นเหรียญ ที่ระลึกเหมือนกันนะครับงานพระพิธีสถาปนาสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับพ.ศ. 2520 นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญที่ระลึกเหมือนกันของสมเด็จพระเทพนะคือจริงๆแล้วมันก็คือเหรียญที่บันทึกประวัติศาสตร์ของ ราชวงศ์นะหรือว่าประวัติศาสตร์ของประเทศเราอะนะ ยิปลุกเสกพระพิธี25 ศตวรรษเนี่ย อันนี้จะเป็นเหรียญร6บรมราชาภิเษก งานที่6เสือป่าร6นี่เสือป่าร6โอ้โหอันนี้สวยกาชาดสรรเสริญนี่เหรียญสภากาชาดยุคแรกที่บริจาคเลือดเราคงได้นะอันนี้ นี่ร6ลาลุจิ เหมือนร9เมื่อกี้นะลาลุจิร6ร5ก็มีนะครับร5ก็มี อันนี้พระราชทานรัฐธรรมนูญ เหรียญที่ตอนเปลี่ยนแปลงการปกครอง เดือน3ปี75เหรียญรัฐธรรมนูญนี่24กว่านะเนี่ย นี่ ธนาคารกอมออมสิน ยุคแรกเลยสมัยร6เลยเป็นเข็มกลัดที่ระลึก พวกนี้ไม่มีราคานะต้องบอกก่อนว่าบางคนเฮ้ยแพงไม่มีราคานะครับ ไม่มีราคาอย่างเงี้ยผมเจอเหรียญพวกคารวาสนี่ผมก็ซื้อมาวางเอาไว้แบบนะครับ นี่ผมชอบเหรียญนี้มากเลย เป็นเหรียญพ.ศ. 2480ปีฉลู เป็นเหรียญแบบ ก็ทำแบบกระจุกกระจิกเป็นที่ระลึกปีใหม่อะไรเงี้ย โอ้โห เหรียญนี้สุดยอดเลย คุณย่าผมเป็นแฟนท่านนะเนี่ย อนุสรณ์สุรพลสมบัติเจริญภาพยนตร์16ปีแห่งความหลัง15สิงหา25อะไรวะนี่11เหรอ ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่น โอ้ยนี่สวย เหรียญการประกวดวิชาชีพพระนครธนบุรี รู้จักปะเหรียญอะไร
ไม่รู้พี่
เขาเรียกว่าเหรียญ dog tag สมัยก่อนเวลาไปสงครามใช่ไหมเขาจะเอาเหรียญนี้ห้อยไปด้วยทุกคนจะมีเหรียญนี้
อ๋อ
เวลาถ้าเพื่อนตายแล้วจะก็หักเหรียญคนละครึ่งเขาเอาเหรียญนี้กลับไปแล้วไปแจ้งยอดว่าตายหาไปแล้วอันนี้มณฑลทหารบกที่5นะครับนี่เห็นไหมนี่ผมให้ดูอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ระลึกแบบเป็นเข็มกัดแบบว่าแบบ สมัยก่อนเขาทำมานะเป็นรูปพระพิฆเนศ โอ้โหนี่เหรียญนี่ดูไอ้กระดุมเนี่ยเป็นกระดุมลงยาของโรงเรียนไอ้เนี่ยโรงเรียนอัสสัมชัญนะเนี่ย
AC
เรามีนายกรัฐมนตรีคนแรกนี่จบจากโรงเรียนนี้นะครับ พญามโนปกรณ์นิติธาดาอัสสัมชัญนะครับ นั่นอัสสัมชัญแน่นอน นี่อันนี้วัดนี้ผมบวชอยู่วัดนี้ ผมบวชวัดเรา พระแก้วมรกตวัดเรา หนุนเทียนทองคำ เป็นเหรียญทองคำสวยสวยดี บางอย่างก็ขายบางอย่างก็ไม่ขายอ่ะต้องใช้คำว่าอย่างนี้ เราก็ไม่ได้ขายทุกอันนะ เราเจอมาเป็นทุกคนเลย ถ้าใครมีเหรียญรุ่นนี้เหรียญแบบนี้ที่บ้านนะรอ5รุ่นนี้นี่ที่กำลังเรียงอยู่เยอะๆเนี่ย
อืมครับ
ถ้ามีเหรียญรุ่นนี้แล้วแท้นะพระที่บ้านส่วนมากจะแท้จริงๆ แปลก แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามีแล้วต้องแท้นะ
ครับ
คือสุดท้ายก็ต้องดูที่พระนะ แต่
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ที่เราเจอก็คือถ้ามีเหรียญแบบนี้มีเหรียญแบบอย่างเงี้ยมีเหรียญอย่างเงี้ยที่บ้านอย่างเงี้ย เหรียญรอ6รอ5รอ6แบบเหรียญแท้ๆนะ ส่วนมากพระที่เอามาจะแท้ แปลกไหม เสด็จกลับนี่เป็นเหรียญที่ผมชอบมากนะ ผมว่าชื่อมงคลดี เสด็จกลับ เวลาผมไปต่างจังหวัดเนี่ยผมก็จะห้อยเหรียญเสด็จกลับนะ นี่เหรียญหลอดเนี่ยแจกตอนที่มีโรคห่าระบาด ตอนนั้นเหมือนกับตรวจคัดกรองแล้ว ก็จะแขวนเหรียญหลอดให้เหรียญหนึ่งตรวจคัดกรองแล้วก็เหมือนตอนนี้ที่ว่าฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องผ่านแอป
อ่าครับ อ่าครับ
หมอพร้อม
พอ
อันนี้เหรียญมือ แต่โป้ยเราห้ามีหลายเหรียญเดี๋ยวจะมาโชว์เพิ่มอีกแต่ว่าตอนนี้โชว์แค่นี้ก่อน นี่เหรียญเปวเลศที่สมัยก่อนเนี่ย แช่น้ำมนต์เพื่อ เขาเชื่อไงว่ามัน สมัยก่อนไม่มียาแผน
เราไปแก้โรคนะ
ไม่มียาเขาก็เชื่อ นี่คือเหรียญพระพุทธที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย พุทธชินสีวัดบวร นี่เหรียญชุดเปลเล่นเหมือนกัน นี่เรียกว่าเหรียญตั้งโต๊ะ เคยได้ยินไหมตั้งโต๊ะพวกเครื่องกระเบื้องพวกลายคามพวกโต๊ะหมู่พระบูชาเนี่ยเขามีการประกวดไหมก่อนเนี่ย นี่เป็นเหรียญที่ผมชอบที่สุดหนึ่งเหรียญ โอ้ทำไมกูชอบทุกเหรียญเลยวะ เขาเรียกว่าเหรียญ อ้าวลืมซะงั้น อ๋อเหรียญบำรุงตระกูล
มีเขียนว่า
เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้น พิเศษอะต้องชั้นพิเศษผมก็ไม่แน่ใจว่าชั้นไหนผมชอบเขาจะเขียนว่า เราจะบำรุงตระกูลวงให้เจริญ ถ้าแถบเขาก็จะต้องเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็ ห้อยขวาง นี่ประมาณนี้ จริงๆแล้วพระอยุธยาเนี่ยเป็นพระที่ต้องบอกว่า น่าสะสมเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นพระที่มีอายุเยอะ และเป็นประวัติศาสตร์ นี่พระราชบุรณะ นี่บางคนเขาก็เรียกว่าซุ้มจิกบางคนเขาเรียกว่าซุ้มเสมาทิพย์ แล้วแต่ คนเรียก400 ปี เชียงแสนสายเหนือ เชียงแสนนี่เขาเรียกว่าซุ้มปกโพซุ้มล่มโพ นี่ ศรีวิชัย การสร้างพระยุคแรก และเนื้อก็เป็นเนื้อดินดิบ โดนน้ำไม่ได้ละลาย สร้างเพื่อ โอ้โหวันนี้เล่นเอาปวดหลังเลยเหมือนกันนะเนี่ย นี่จัดของอยู่เนี่ย ยังไม่หมดนะเนี่ยยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยอันเนี้ย จัดไป ยังไม่ได้ครึ่งเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันเดี๋ยวต่อ EP หน้า เดี๋ยวจะมาแนะนำยังมีพระกุมีพระเหรียญพระหล่อพระหลัก พระบูชาสมัยนู่นนี่นั่น อ่ะขอบคุณทุกคนครับก็เดี๋ยวรอติดตาม EP ต่อไปนะครับก็ต้องบอกเลยว่า มันเป็นโชว์รูมกึ่งพิพิธภัณฑ์เราจะบอกพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดก็ไม่ได้นะเพราะว่าบางชิ้นเรา ก็มีแบ่งปันบางชิ้นเราก็รับซื้อนะครับส่วนมากผมจะเน้นรับซื้อนะครับ ใครมีแบบที่ผมมีก็สามารถนำมา ขายได้นะที่ผมบอกหลักร้อยหลักล้านเนี่ยในนี้มันมีหมดเลยนะร้อยยันล้านเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูนะครับก็ เราจะแสดงกันที่นี่เดี๋ยวเปิดให้ชมเมื่อไหร่จะออกนะคนถามเข้ามาเยอะมากเลยครับก็ลองดูครับใครมีอะไรก็ส่ง LINE แอดมาดูก่อนได้นะครับสนใจติดต่อกลับทุกองค์แหละนะครับเราก็ยังต้องการเช่าพระเพื่อเอามาจัดแสดงนี้อีกเยอะนะ เราก็จะมีหลายๆรูปแบบนะก็ลองดูนะครับซื้อจริงครับซื้อจริงให้ราคาเต็มที่นะดันราคาให้เต็มที่อยู่แล้วเราเช่าเยอะมากพระเครื่องพระบูชาพระสมัยนะพระบูชาเหรียญคณาจารย์เหรียญหลักเหรียญรอห้าเหรียญที่ระลึกของเก่าของสะสมเอาหมดนะครับมาได้เลยแล้วเจอกันครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ไลน์ @โทน8888 TONE8888 พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ สนใจติดต่อโฆษณาโทร 02 195 9999